กับสบายดีพี่น้อง ขายของไปน้ำพี่น้องเอ้ยกินหอยนางรมไปน้ำเด้อพี่น้อง นี่ หอยนางรมจ้าสดๆพี่น้องซื้อมาจากตลาดเมื่อกี้นี่ มาบัดนี้สาวพิมพ์สิพาพี่น้องมากินแบบใดจึงสิแซ่บกินหอยนางรมเนาะ มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันพี่น้องจำหอยใส่ก่อนพี่น้องอันดับแรก กินแบบนี้เด้อพี่น้องได้ feel พร้อมแล้วก็แซ่บพร้อมเด้อพี่น้อง คือผักกับบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องมีหยังได้ก็กินอันนั้นล่ะพี่น้องมา บ่ต้องแต่งจานหยังให้มันสวยงามแบบกินไปเลยพี่น้องมา อืม
มีเหตุผลอะไรบ้าง ที่คนที่ไม่ชอบท่านกลับมารักท่าน ลองหาเหตุผลประกอบสักข้อ ก็แล้วทำไมเขาเงียบมีสมการนี้ไงว่าเขาอาจจะกลัวการเปลี่ยนแปลงของก้าวไกลมากเกินไป เลยบอกว่าเอาล่ะงั้นคุณทักษิณก็พอจะยอมรับได้ มันไม่ใช่สมการนี้
ผักแกมก็ไม่หยัง มีหมักแตงมีกะหล่ำมีหัวหอม ผัก หอมเจียวกันอยู่นี่พี่น้อง บ่มีตังมองตังเนาะ ใส่ลงไปพี่น้องจับหอยนางรมใส่แบบนี้พี่น้อง ตัวใหญ่ๆเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง มาบัดนี้ ตามด้วยน้ำจิ้มราดลงไปซีฟู้ดราดลงไปนะพี่น้อง หัวหอมเขาใส่ลงไปพี่น้องนี่ มาบัดนี้งับ สวบพี่น้อง อืม โดนปากโดนข้ามพี่น้อง
คืออีกขั้วหนึ่งเนี่ยก็ต้องยอมรับกันนะฮะว่าคืออับจนนะคืออับจนคือบอกเฮ้ยแล้วแล้วขอโทษนะ
กินไปกินมาถึงเปลือกหอยเกือบแขวก็แตก
ในเมื่อลุงตู่ก็วางมือไปแล้วลุงป้อมก็ ก็อาวุโสมาก
กินแบบนี้แหละ
เรียกว่า ยังไม่ถึง ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ก็ไม่ได้เหลือทางเลือกอะไรเยอะ
จวดจวดกินซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อะไรฮะระหว่างความมาแรง
นี่ใส่ลงไป จะประมาณนี้คือต้องกินเมี่ยงอะล่ะ
คุณทักษิณเนี่ยนะครับอะไรเป็นตัวเลือกที่ที่
อืมเขาก็เฮ้ยลงไป
พอจะใช้การได้มากที่สุดก็ดูเหมือนนะครับ
มา สวบพี่น้องสวบ
บริการไปก่อน นะครับแต่เมื่อสามารถที่จะเรียกว่า set up นะครับ ความคิดหรือกระบวนการการต่อสู้ของปีกขวาได้ใหม่ นะครับจะแต่งหน้าทาปากอะไรก็สุดแท้แต่นะครับ ทางเลือกใหม่ๆนะครับมันก็จะเกิดขึ้นมาทดแทน นะครับถึงตอนนั้นนะครับคุณทักษิณอะไรไปเนี่ยก็ถูก delete ออกไปจากรัฐบาล นะครับ
นี่กำลังจะบอกว่าไอ้ที่ที่เราบอกว่าจะมัดแน่นเนี่ยครับนั่นยังยังคิดว่ายังเป็นไปได้
ที่ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยนะครับกระบวนการเนี่ยนะครับอีกข้างหนึ่งเนี่ยเขาจำเป็นที่จะต้องเดิน ต้องต้องนะครับเพราะว่าเขาประเมินเขาคือเขาประเมินแล้วว่าส้มเนี่ยเขามาแรงจริง นะครับ
ผักกะหล่ำกับสิเบิดละพี่น้อง
เนี่ยอันนี้ของแท้เราไม่ได้จ่ายตังค์ด้วย
แต่ว่า ก็ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้อยู่แล้ว
ราดลงไป เขามันยำกินน้ำกันเลยจังไรยำลงถ้วยเลยพี่น้องเพราะว่าของใส่มันอันพักมันสิเบิดแล้ว
แค่ว่า
เอาเอาหอยเฮีย
ไม่ได้
หอยตกเป๊ะ
เขาเขาก็เกิดใหม่ก็โต รอบนี้จะยุบนะเกิดใหม่แม่ก็ อาจอาจจะโตหนักกว่าเดิมก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้เกมนี้มันเป็นเกมยาว เพราะฉะนั้นลุงโทนี่ก็เลยกลายเป็นอะไรครับเขาเรียกว่ากลายเป็น พื้นที่ปลอดภัยเป็นพื้นที่ปลอดภัยเขาเรียกว่า the best available
ณตอนนี้
ดีที่สุด
หวานนะฮะ
นะครับดีกว่าให้ส้มเขาเข้ามา
เอาล่ะตอนนี้สมการที่ว่าเนี่ยก็เรากำลังพูดถึงเรื่องการกลับมาของทักษิณครับแต่สมการมันอยู่ที่วันที่สี่เหมือนกันวันที่สี่มีการโหวตเลือกนายกเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตามดูว่าสมการต้องเป็นแบบไหนที่จะดีที่สุดสำหรับคุณทักษิณและแบบไหนที่คุณทักษิณจะไม่ได้เกี่ยวแผ่นดินไทย
อ๋อพี่น้องกินเนี้ยเป็นถ้วยเลย คน อืม เอาลงไปในถ้วยเลยเนาะ ไป หอมเจียวลงไป บ่ต้องย่านหอมเจียวครับพี่น้อง ซื้อมาเป็นกระปุกง่ายพุ่นแหละค่ะได้ซื้อนะ มาพี่น้องมา หาแนวตั้งกันเด้อ อ่ะคอยสูง ยำเลยบัดเนี่ย มากินกันคือเก่าข้างนอก หอมเจียวจุกๆ อืม แซ่บเลยแบบนี้ อืม แซ่บคัก มาแล้วพี่น้องมันจะเจอน้ำกัน ทางขายของมาถ่ายวิดีโอพี่น้องเบิ่งคือเก่าพี่น้องไม่รู้มองเก่าหันละพี่น้อง หอมเจียวพี่น้องหลายหลายหอมงามงามไหมพี่น้อง ไม่ได้เจียวนะพี่น้องทางซื้อเอา มาหามาเชฟกันต่อ ลูกค้ามาเมื่อกี้นะได้เบรก อืม แซ่บแห้งขอสิบพ้นหอยสุดสิเป็นพี่น้องถาดปักไง ซื้อมาโลหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาท สงสัยข้อสิบพ้นหอยเนาะ หอมแรง กินหอยอันนี้ต้องมีเปลือกความพี่น้องเลย
เอาน้ำแข็งหา